สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสตินำทาง พื้นที่เล็กๆ ที่เราใช้ปัญญา พาใจกลับมาอยู่กับความจริงของชีวิต วันนี้เราจะพูดกันถึงคำถามที่หลายคนไม่กล้าถามออกมา แต่เก็บไว้ในใจมาตลอดว่า ทำไมคนดีจึงต้องเจ็บ ทำไมคนมีบุญจึงต้องทุกข์ ถ้าคุณเคยช่วยเหลือใครเต็มที่ แต่สุดท้ายกลับถูกทอดทิ้ง ถ้าคุณเคยให้ใจใครบริสุทธิ์ แต่กลับเจ็บจนแทบตาย และหากคุณเคยเชื่อในบุญ แต่วันนี้กำลังสิ้นหวังในมัน ขอให้คุณอยู่กับคลิปนี้จนจบครับ เพราะคำตอบอาจไม่ได้เปลี่ยนโชคชะตา แต่จะเปลี่ยนวิธีที่คุณวางใจต่อทุกความเจ็บปวดที่คุณเผชิญอยู่ ตอนที่ 1 ทำไมความดีไม่ปกป้องเราจากความทุกข์ ในความเชื่อของใครหลายคน การเป็นคนดีน่าจะนำมาซึ่งความสุข การทำบุญน่าจะกันภัยให้เรา แต่ในความเป็นจริง เรากลับพบว่า คนใจดีที่สุดกลับเจ็บปวดที่สุด คนที่ให้อภัยคนอื่นเสมอ กลับถูกทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า และคนที่สร้างบุญมาทั้งชีวิต กลับต้องนอนป่วยทรมาน มันทำให้เกิดคำถามว่า บุญมีจริงไหม ความดีมีค่าแค่ไหน หรือโลกนี้ไม่ยุติธรรม แต่แท้จริงแล้ว ไม่ใช่เพราะความดีไม่มีพลัง และไม่ใช่เพราะบุญไร้ความหมาย แต่เพราะกรรมดีกับกรรมชั่วไม่ได้เกิดผลพร้อมกัน ไม่ได้มีเวลาเดียวกัน และไม่ได้แสดงตัวทันทีหลังทำเสมอไป เหมือนเราปลูกต้นไม้หลายชนิดไว้ในดินเดียวกัน ต้นหนึ่งโตเร็วแต่อายุสั้น ต้นหนึ่งโตช้าแต่แข็งแรงและยืนยาว บางที ตอนนี้ผลกรรมเก่าที่เราเคยทำไว้ในอดีตกำลังเบ่งบานออกมาในรูปของความเจ็บปวด ส่วนบุญที่เราสะสมยังคงเติบโตอยู่เงียบๆใต้ดิน รอวันโผล่พ้นผืนดินอย่างมั่นคงและยั่งยืนกว่า ตอนที่ 2 ความจริงที่ยากยอมรับ คนดีก็เคยมีกรรม พระพุทธเจ้าตรัสชัดเจนว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นเครือญาติ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ทุกคนเกิดมาในโลกนี้พร้อมกับกระเป๋าใบหนึ่ง ข้างในคือกรรมดี กรรมชั่ว กรรมกลางๆ ที่เราสะสมไว้จากอดีตชาติ บางคนโชคดีที่กรรมดีเปิดออกก่อน แต่บางคนกรรมหนักรออยู่ข้างหน้า และสำหรับบางคน แม้ในชาตินี้จะดีแค่ไหน ใจใสแค่ไหน แต่หากในอดีตเคยทำร้ายใครไว้ เคยฆ่าสัตว์ใหญ่ เคยเบียดเบียนชีวิต เคยทำผิดศีลผิดธรรมอย่างแรง กรรมเหล่านั้นจะย้อนมาตามสัญญาเมื่อถึงเวลาแห่งผล นี่ไม่ใช่คำสาปแต่คือความแม่นยำของธรรมชาติ ตอนที่ 3 คนมีบุญ เจ็บเพราะเขาแบกผลกรรมแทนคนอื่นไม่ได้ หลายคนที่ฟังคลิปนี้อาจเป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่นมาเสมอ อดทนกับคำพูดแย่ๆ โดยไม่ตอบโต้ แบ่งปันแม้ในวันที่ตัวเองไม่มีอะไรเหลือ และคุณอาจคิดว่า ขนาดฉันไม่เคยทำร้ายใครเลยนะ ทำไมชีวิตถึงยังพังขนาดนี้ แต่คำตอบคือ คุณไม่ได้รับทุกข์เพราะสิ่งที่ทำในชาตินี้ แต่กำลังใช้กรรมจากสิ่งที่เคยทำในวันที่คุณยังไม่ตื่นรู้ แม้จะจำไม่ได้ แต่กรรมจำได้ แม้จะสำนึกแล้ว แต่กรรมยังต้องปล่อยผลออกมา เพื่อให้มันหมดลงอย่างสิ้นเชิง ตอนที่ 4 ความดีไม่ได้กันความทุกข์ แต่เป็นเกราะคุ้มใจในวันที่ทุกข์มา คนดีไม่ได้รอดจากทุกข์ แต่ใจของคนดีไม่ล้มง่าย คุณสังเกตไหมว่า ในวันที่ชีวิตพังที่สุด ใจคุณยังอ่อนโยนได้ ยังมีน้ำตาได้ ยังขอโทษคนอื่นได้ ยังไม่ทำร้ายใครกลับ ยังมีความหวังในสิ่งที่ดี นั่นแหละ บุญกำลังทำงาน มันไม่ได้ป้องกันเราไม่ให้ล้ม แต่มันทำให้เราล้มแล้วลุกได้ โดยไม่กลายเป็นคนที่ใจดำ เหี้ยม หรือโกรธโลก ตอนที่ 5 คนที่มีบุญมักต้องชดใช้กรรมให้จบก่อน จึงจะได้ผลบุญเต็มที่ คนดีเปรียบเหมือนคนที่กำลังจะขึ้นสู่ยอดเขา ก่อนจะถึงยอดที่มีแสงสว่างและลมเย็น คุณต้องเดินผ่านพายุ ฝน หินแหลม น้ำตา และแรงดูถูก และในขณะที่กำลังเดิน กรรมเก่าเก็บตกทุกก้อนจะวิ่งเข้ามาในช่วงนั้น เพื่อให้มันหมดก่อนที่บุญใหม่ได้รับผลอย่างแท้จริง คนมีบุญจึงมักทุกข์หนักก่อน เพื่อให้ใจได้รับการกลั่นให้ละเอียดสุด เพราะหลังจากนั้นชีวิตจะไม่มีทางเหมือนเดิมอีกต่อไป ตอนที่ 6 ใจของคนดีคือเปลวเทียนที่ไม่ดับแม้ลมแรง เมื่อใจถูกทดสอบ บางคนเปลี่ยนจากแสงกลายเป็นความมืด แต่บางคนกลับสว่างกว่าเดิม คนดีที่กำลังทุกข์ในวันนี้อาจกำลังกลายเป็นครูของตนเองโดยไม่รู้ตัว ใจที่ไม่โกรธแม้ถูกด่า ใจที่ไม่อาฆาตแม้ถูกทรยศ ใจที่ยังเมตตาแม้กำลังถูกทุบให้แตก นั่นคือแสงเทียนที่แม้จะสั่นไหวแต่ไม่ดับ คือเปลวไฟแห่งบุญที่เงียบสงบแต่กล้าแกร่งกว่าคำใด ตอนที่ 7 ความทุกข์ที่เกิดขึ้นไม่ได้มาเพื่อลงโทษ แต่เพื่อปลดปล่อย บางทุกข์ไม่ได้มาเพื่อลงโทษ แต่มาเพื่อปลดล็อก บางความเจ็บปวดไม่ได้มาเพื่อทรมาน แต่มาเพื่อขุดรากของกรรมออกจากใจ หากคุณเคยถูกหักหลัง นั่นอาจเป็นผลของการเคยหักหลังผู้อื่นมาก่อน ถ้าคุณเคยถูกทอดทิ้ง นั่นอาจเป็นผลของการเคยไม่รักษาใครในอดีต ถ้าคุณป่วยหนัก นั่นอาจเป็นผลจากการเคยเบียดเบียนชีวิตสัตว์ในภพก่อนๆ การรู้เช่นนี้ไม่ใช่เพื่อโทษตัวเอง แต่เพื่อรู้ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นโดยไร้เหตุ และเมื่อเรายอมรับโดยไม่ต้าน กรรมจะหมดไปอย่างรวดเร็ว เหมือนเปลวไฟที่เผาผลาญไม้แห้ง ตอนที่ 8 บุญไม่ใช่แค่ทาน ศีล ภาวนา แต่คือพลังภายในที่ไม่ยอมแพ้ความมืด ในยามปกติ ใครๆก็พูดดีทำดีได้ แต่ในวันที่เราเจ็บที่สุด หากยังสามารถวางใจให้ดีได้อยู่ นั่นคือบุญที่แท้ ถ้าคุณยังเลือกให้อภัย แม้ตัวเองคือผู้เสียเปรียบ ถ้าคุณยังแผ่เมตตา แม้ตัวเองกำลังทรุดโทรม จงรู้ไว้ว่า คุณมีบุญลึกกว่าที่คุณคิด เพราะบุญไม่ใช่เรื่องพิธีกรรม แต่คือการมีแสงในใจ แม้โลกทั้งใบจะมืดลงไปหมดแล้ว ตอนที่ 9 คนมีบุญ จิตจะยิ่งละเอียดเมื่อถูกขัดเกลา เหมือนหินดิบที่ต้องถูกสลัก เจีย ตอก ทุบ ก่อนจะกลายเป็นพระพุทธรูปอันงดงาม ชีวิตของคนมีบุญแท้ มักต้องผ่านการเจียระไนอย่างรุนแรง ทั้งความผิดหวัง การสูญเสีย ความโดดเดี่ยว ความทรมานทางร่างกาย แต่ยิ่งเจ็บ จิตก็ยิ่งใส ยิ่งผ่านบททดสอบ จิตก็ยิ่งปล่อยวาง จนกลายเป็นจิตที่พ้นจากการโต้ตอบ พ้นจากความอาฆาต และกลายเป็นจิตที่พร้อมจะเข้าถึงนิพพาน ตอนที่ 10 ทุกข์ของคนดีคือบททดสอบสุดท้ายก่อนหลุดพ้น พระพุทธเจ้าเองก่อนจะตรัสรู้ ก็ต้องอดอาหาร เจ็บปวด ถูกเข้าใจผิด ถูกปฏิเสธ พ่อแม่ที่เสียสละเพื่อลูก บางครั้งลูกยังไม่เข้าใจ พระที่ถือศีลมั่นคง บางครั้งยังโดนดูถูก คนที่ให้อภัยเสมอ บางครั้งยังถูกซ้ำเติม แต่นั่นแหละคือบทเรียนใหญ่ของจิต จิตที่พร้อมจะพ้นจากการเกิดอีก ต้องผ่านความเจ็บอย่างสงบ ไม่ใช่เพื่อพิสูจน์ให้ใครเห็น แต่ให้ไม่จิตปล่อยมือจากโลกนี้ได้อย่างหมดจด ตอนที่ 11 ทำไมยิ่งมีบุญ ยิ่งโดนทดสอบหนัก เพราะโลกนี้มีแรงเฉื่อย มีพลังของกรรมเก่า เมื่อใครสักคนกำลังจะพ้นจากวังวน แรงต้านจะรุนแรงที่สุดในช่วงสุดท้าย เหมือนลูกศร ต้องถูกดึงถอยหลังสุดแรงก่อนจะพุ่งไปข้างหน้าอย่างแม่นยำ คนที่จิตเริ่มสะอาดจะต้องถูกทดสอบด้วยความเจ็บที่ลึก เพื่อปลดเปลื้องเศษกรรมทั้งหมดก่อนออกจากวัฏฏะ
ตอนที่ 12 ความดีไม่เคยสูญเปล่า เพียงแต่ผลยังไม่แสดงในเวลานี้ เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ถูกฝังไว้ลึก มันจะไม่งอกทันที แต่มันกำลังทำงานเงียบๆ กำลังแตกยอดในความมืด กำลังดูดซึมแรงจากผืนดิน คนดีเมื่อยังไม่เห็นผล จงอย่าท้อ เพราะบางบุญจะงอกขึ้นมาทันที เมื่อความทุกข์ชุดสุดท้ายสิ้นสุดลง
ตอนที่ 13 จงอย่าหมดศรัทธาในบุญเพียงเพราะเจ็บปวดในช่วงหนึ่งของชีวิต มีหลายคนที่เคยเชื่อในบุญ แต่เมื่อเจอทุกข์หนักก็เริ่มสงสัย เริ่มถอนใจจากการทำดี เริ่มหันไปทางลัด หวังผลเร็ว เริ่มหมดแรงศรัทธาในกรรมดี แต่จงจำไว้ว่า ทุกบุญจะให้ผลแน่แม้จะช้า และทุกการพลั้งใจในความมืด อาจทำให้บุญที่รอแสดงผลต้องเลื่อนออกไปอีกไกล จึงอย่าดับไฟในช่วงที่มืดที่สุดของคืน เพราะรุ่งเช้ากำลังจะมา และแสงของบุญกำลังจะเริ่มขึ้นในไม่ช้า ตอนที่ 14 ความทุกข์ คือพลังหลับที่เปิดประตูไปสู่ความตื่นรู้ ถ้าไม่มีความผิดหวัง เราจะไม่มีวันได้เรียนรู้ ความคาดหวังคือความทุกข์ ถ้าไม่มีความสูญเสีย เราจะไม่เข้าใจ การไม่ยึดคืออิสรภาพ ความทุกข์จึงไม่ใช่ศัตรู แต่คือครูที่บอกเราว่า อย่าฝากความสุขไว้กับสิ่งที่แปลเปลี่ยนได้ และยิ่งทุกข์มาก ยิ่งเรียนรู้มาก ก็ยิ่งเข้าใจธรรมะเร็วขึ้น ตอนที่ 15 ใจที่ให้อภัย แม้เจ็บ คือบุญสูงสุดที่โลกไม่เข้าใจ มีบางแผลที่ไม่มีใครเห็น มีบางการให้อภัยที่ไม่เคยมีใครขอบคุณ มีบางการอดทนที่ไม่มีใครรู้ว่าเราทรมานแค่ไหน แต่ถ้าคุณยังไม่เกลียด ยังไม่โกรธ ยังเลือกจะเงียบ ยังเลือกจะวาง แม้ใจจะปริแตกแค่ไหนก็ตาม คุณคือคนที่มีบุญระดับสูงสุด เพราะคุณกำลังวางสิ่งที่หนักที่สุด และข้ามผ่านกรรมที่ใหญ่ที่สุด ด้วยใจที่สงบ ตอนที่ 16 อย่าถามว่าทำไมต้องเป็นเรา แต่จงถามว่าเราจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ เมื่อความทุกข์มา เราแทบจะอดไม่ได้ที่จะถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน ทำไมต้องเกิดกับคนดี ทำไมทำดีแล้วยังโดน แต่หากใจคุณสงบพอ ขอให้ลองเปลี่ยนคำถามเป็น เราจะให้อภัยใครได้บ้างในบทนี้ เราจะปล่อยวางอะไรได้เพิ่มขึ้น เราจะยังทำความดีโดยไม่หวังผลได้อยู่ไหม คำตอบของคำถามเหล่านี้ คือกุญแจที่ปลดกรรมให้คุณพ้นจากวังวนเดิมๆ ตอนที่ 17 ใครทุกข์แล้วไม่ทำร้ายใครต่อ เขากำลังหยุดกรรมทั้งระบบ ในทุกๆระบบของโลก การโต้ตอบคือสิ่งธรรมดา คนด่าเราด่ากลับ คนทำร้ายเราทำคืน แต่ถ้ามีใครสักคนหยุด ไม่ทำกลับ ไม่ส่งต่อ ไม่พูดร้าย ไม่คิดล้างแค้น เขาไม่ได้แค่หยุดตัวเอง แต่เขากำลังหยุดกรรมทั้งสาย เขากำลังตัดวงจรที่ถูกส่งต่อมาหลายภพชาติ เขากำลังกลายเป็นผู้ปล่อยแสงในความมืดที่หนาทึบที่สุด และนั่นคือบุญใหญ่ที่ไม่มีใครพรากไปได้ ตอนที่ 18 คนมีบุญแท้ ไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่คือคนที่ล้มแล้วลุกอย่างอ่อนโยน คนที่เคยล้ม เคยเจ็บ เคยพลาด แต่ยังรักษาความเมตตา ยังเชื่อในคุณค่าของชีวิต ยังมีศรัทธาในความดี นั่นคือคนที่ไม่ใช่แค่มีบุญ แต่กลายเป็นบุญเสียเอง เพราะบุญไม่ใช่สิ่งที่ต้องสร้าง แต่คือสิ่งที่เราเป็นในทุกการกระทำ ความคิด และการให้อภัย ความเจ็บไม่ใช่จุดจบของคนดี แต่คือประตูของการบรรลุธรรม จงอย่าตัดสินคุณค่าของตัวเองด้วยความเจ็บปวดที่กำลังเผชิญ จงอย่าคิดว่าความดีของคุณสูญเปล่า เพียงเพราะโลกไม่ตอบแทน เพราะความดีไม่ใช่คำขอร้อง แต่คือการเลือกเป็นแสง แม้จะถูกมองข้าม และแสงที่แท้จริงไม่ต้องการให้ใครเห็น แค่ส่องต่อไปในความมืด เพราะการส่องแสงคือธรรมชาติของมัน ขอให้ทุกคนที่กำลังเจ็บ จงรู้ไว้ว่า คุณไม่ได้เจ็บลำพัง และบุญไม่เคยทอดทิ้งคุณเลย ขอบคุณทุกท่านที่อยู่กับคลิปนี้จนจบ ขอให้ธรรมะในวันนี้เยียวยาใจของท่าน และจุดแสงในใจให้กลับมาสงบอีกครั้ง หากคลิปนี้มีประโยชน์ ขอเพียงคุณแบ่งแสงนี้ให้กับใครอีกสักคนที่กำลังท้อแท้หรือหมดศรัทธาในความดี แค่คุณยังเลือกไม่ตอบโต้ ยังเลือกไม่โกรธ ยังเลือกวาง แม้ใครไม่เห็น คุณคือแสงที่บุญจะปกป้องเสมอ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปจากช่องสตินำทาง สาธุครับ